สองคลองเหรอ สองคลองวัดตลิ่งชัน วันนี้มาเที่ยวคุณผู้ชมมาถ่ายเลย ตลาดน้ำวัดสองคลองตลิ่งชัน เนี่ย น้ำใสสะอาดเลย ร้านอาหารก็เยอะ เยอะอยู่ นี่ ที่นั่งบรรยากาศน่ากิน ปลานี่ตัวเท่าไหร่พี่
ตอนสองร้อยห้าสิบครับทับทิมสองร้อย
โอ้ย ขายถูกมาก ตัวเริ่มเลย มาเลยตลาดน้ำวัดสองสองคลองวัดตลิ่งชัน เปิดเสาร์อาทิตย์ กี่โมงถึงกี่โมงเช้า กี่โมงถึงกี่โมง
แปดโมงครับ
เนี่ยเจ้านี้เขาขายยำขายถูกด้วยยำปลาดุกฟูสี่ห้าเอง
ลองที่หลากหลาย
เนี่ยสี่สิบห้าบาทเองนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ เจ้านี้ขายน้ำแข็งใส เอาเอาละช่อง ถ้วยหนึ่งถ้วยยักษ์ ถ้วยยักษ์ถ้วยยักษ์ ถ้วยเท่าไหร่ อืม บรรยากาศดีคุณผู้ชม เนี่ยมานั่งกินได้เลย เนี่ยผัดไทยเขามี ผัดไทย ไอ้ร้องเพลงนี่เขามีทุกวันเลยเหรอพี่ ที่ที่ที่มาร้องนี่มันเป็นคนจีนร้องเลยหรือว่าอะไร
ร้องได้นะคะ
คนไทยเหรอ
คะร้องอะไรใครร้องได้หมดเลยค่ะพี่
อ๋อใครไปนั่งร้องได้เลย เขาร้องเพราะมากเลย มาเลยคุณผู้ชมอ่าไม่ร้องไม่เป็นมาไลฟ์สด จะได้ขายดีๆใส่น้ำแข็งเยอะๆหน่อย จะได้เย็นๆใส่น้ำแข็ง คนคนคน คุณผู้ชมดูบรรยากาศถ่ายเราถ่ายแล้วบรรยากาศดูสิ นั่งเรือล่องเที่ยวได้
อันนี้ไม่ไม่มีฝา มันจะเป็นฝานี้ได้ใช่ไหมคะ
อ่ะได้ได้
ปกติมันจะเป็นแก้ว
ไม่เป็นไรเอาอ่ะเออเออเออ เท่าไหร่
นอกฝาเติมได้นะคะ
คุณผู้ชมลอดช่อนแก้วยักษ์ โอเคแล้ว อืม
就我思念到无尽，我爱你有多深，我爱你有几
นี่ไงถ่ายตรงนี้เนี่ย
分？你是想一想，
นี่คุณผู้ชม ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน
你是看一看，眼泪代表我的心。
โอ้ร้องเพราะมากเลย อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขนมหนวดกุ้งคุณผู้ชมขนมผิง อุ้ยบรรยากาศดี ตะลิงปิงแช่อิ่ม อืมอันนี้เค้กไข่ อันนี้กะปิคองโคนน้ำตาลมะพร้าว อันนี้ดอกเกลือ อืม โอ้นี่ขายน้ำฟักทอง อืม อืม จ้ะ
ตอนนี้ตู้เย็นอะชาเลยอะ
นี่มะเฟืองโอ้ดูมะนาวยักษ์เนี่ยถ่ายมะนาวยักษ์ให้ดู
เลมอนค่ะ
เอออันนี้ต้มแล้วหรือยัง
ต้มแล้วอร่อย
โอ้เม็ดขนุน
อร่อย
ขนุนขายยังไงอ่ะ
ค่ะครึ่งโลหกสิบค่ะอันนี้สิบบาท
โลละร้อยได้ไหมอะโลหนึ่ง วิ่ใจดีเอาร้อยหนึ่งค่ะ
สำหรับลีน่าจัง
เออทำไมหน้าคุ้นอะเหมือนว่าฉันเคยซื้อกับพี่แล้วอะ ฮะ ที่ปะเกาะเกร็ดไง เคยขายเกาะเกร็ดหรือเปล่า
อะไรนะ
เกาะเกร็ดอะ
ยังไม่เคยไปเลย
แสดงว่าหน้าเหมือนขายขนุนเหมือนกันเลยซื้อเขาร้อยหนึ่งเหมือนกันเลย
นี่นะอร่อยนะ
ขี้เกียจแกะอ่ะเสพี่
โอ้อร่อยมาก
กินเม็ดหนึ่งได้ไหม
เม็ดเม็ดอร่อยมาก
ไอ้นี่อะไรคะ มะนาว
เลมอนมะนาว อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยไหม สิบบาทเอง
อืมเอาอันหนึ่ง อร่อย อร่อยมาก
โลนึงใช่ไหมคะโลนึง
อืม
ขนุนก็อร่อยนะขอบอก
สามถาดยี่สิบใช่ไหมอ่ะ
อ่ะได้
อุ้ยใจดี มาเลย ตลาด
สองคลอง
สองคลองวัดตลิ่งชันมาเลยคุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์ กี่โมง เจ็ดโมงเช้าคุณผู้ชมถึงหกโมงเย็นเนาะ บ่ายสองเองอุ้ยตายบ่ายสองตลาดวาย สามถาดจะเธอ อืม อร่อย คุณผู้ชมมาเลยแม่ค้าที่นี่ใจดีมนุษยสัมพันธ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส ใจดีมากเลยอ่ะลดให้อยู่
หลักดีน่าจัง
น่ารักมากเลยค่ะนี่ดูสิให้ตังไปแล้วนะให้ไปแล้ว เม็ดขนุนเขาก็อร่อยเขาต้มดีแบบแบบเปื่อยอ่ะ
เปื่อยเปื่อยอร่อยค่ะ
บางที่มันแข็งเป็นก้อนหิน
ค่ะนี่อร่อย
สุดยอดขายดีๆรวยๆเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยฟักทองก็น่ารักมากเลยนี่ขายน้ำด้วย น้ำใบเตยเหรอ อันนี้ลูกตาลเหรอ อ่าแก้วแก้วเท่าไหร่ แก้วยักษ์มีไหม เอาแก้วหนึ่ง <laughs> น้ำลูกตาลใบเตย อันนี้อันนี้เขาทำทำมาขายเองใช่ไหมนี่ข้าวเหนียวเท่าไหร่ อ๋อแล้วอันนี้เท่าไหร่ฟักทอง อ๋อ อ่ะ อุ้ย ระวังหกลูกอ่ะแล้วช่องหนูกินเลยลูกรักให้หนูกินเลย ฮะ ไม่เป็นไรกินแต่น้ำมันก็ได้ เท่าไหร่นะ
อันนี้สิบสิบห้าก็พอ
อ่ะอันนี้อันหนึ่ง เนี่ยลูกหนึ่ง มันเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบ
อุ้ยน่ารัก สวยยังกันนางงามยังจิตใจงดงามอีกลดให้ฉันดูสิคะคุณผู้ชมมาเลย ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน อยู่ตรงตลิ่งชันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ยแม่ค้าใจดี เมื่อกี้ไปที่ตรงนู้นนะเขตฉันไม่เอาฉันบอกฉันจะมาช่วยตรงนี้ฉันจะมาไลฟ์สดให้คนรู้จักไง เพราะตรงนู้นฉันไปสองรอบแล้วใครๆรู้จักตรงนี้ยังคนยังไม่เคยมาก็เลยบอกจะมาช่วยชาวบ้าน แต่ว่าพอมาถึงวัดอ่ะเราก็เกือบจะเดินไปทางโน้นไงแล้วมีผู้ชายคนที่เฝ้าลานจอดรถเขาตะโกนเรียกฉันบอกนี่เข้าทางนี้ตลาดน้ำโอ้ยเธอต้องไปติดเขาหน่อยนะผู้ชายที่อยู่ตรงลานจอดรถอ่ะ ถ้าเขาไม่บอกเราก็เดินไปตลาดเดิมอ่ะ โชคดีรวยรวยรวยนะจ๊ะ น่ารักมากเลย ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ขายดีมาก พี่โชคดีรวยรวยรวยมาไลฟ์สดให้ชาวบ้านเขาขายดี นี่มะละกอคุณผู้ชมกล้วย แล้วพี่ <laughs> แปดสิบกว่าโลแล้วพี่ <laughs> โอ้อันนี้ อันนี้เหมือนกับชาวบ้านปลูกเองแล้วมาขายเนี่ย คุณผู้ชมดูอย่างเนี้ยมีอ้อยมี มีลังสาเป็นถุงๆมีฝรั่งเนี่ย เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเรา ตรงนั้นมัน มีโต๊ะนั่งหรือเปล่าตรงนั้นน่ะไปนั่งตรงนู้น
แยกกันแยกกัน
ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ขายดีมาก เนี่ยเขาขายดีมากเลย ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ เอาเกี๊ยวน้ำ ที่หนึ่งจ้ะ นั่งตรงนี้นะพี่ <laughs> นั่งได้ไหมพี่ ขอบคุณมากค่ะพี่ จะไลฟ์สดไหมคะจะได้ขายดี คนไม่คนไม่ค่อยรู้จักตลาดนี้เนาะ เหรอ ฉันไม่ฉันไม่กินกาแฟไงแต่ว่าเดี๋ยวดูอย่างอื่นช่วยอุดหนุนเขา น้ำอะไรอ่ะ เออมี ชาดำชาไทยชามะนาวชาเขียว มีน้ำบ๊วยป่ะ เออบ๊วยมีเว้ยบ๊วยโซดาแก้วหนึ่ง พี่พี่ เอาบ๊วยโซดาช่วยเขาอุดหนุน คุณผู้ชมดูเรือสิ บรรยากาศดีมากมาเลยตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศของชาวบ้าน แล้วน้ำสะอาด เนี่ยชาวบ้านเขาขายเป็นชาวบ้านในชุมชนน่ะ พี่เอาบ๊วยโซดาแก้วหนึ่งนะ เอาแก้วยักษ์เลยคิดเงินไปเลย อืม พี่อร่อยมาก สุดยอดเลยอ่ะ มันหอมมากเลยนี่มันเป็นแบบลูกตาลแท้ๆนะไม่ใช่หัวเชื้อนะ คือกินลงไปแล้วมันสดชื่นมันเฟรชเลยอ่ะ เออมันสดชื่นมากเลย ซื้อใส่ถุงกลับบ้านได้ไหม น้ำอย่างเดียวไง ถุงละกี่บาท คือแบบไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะเพราะว่าฉันจะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ไปใส่น้ำแข็งกินที่บ้าน เออใช่ มันอร่อยมันหอมมากเลยอะพี่ ใช่ใช่ เอาสองถุงเลยมันหอมมากเลย เนี่ยกินแล้วสดชื่นมากเลย สดชื่นเลย คุณผู้ชมมาเที่ยววันนี้เป็นตลาดน้ำ สองคลองวัดตลิ่งชันอยู่แถวตลิ่งชันนี่แหละแต่ว่าเป็นชาวบ้านในชุมชนเนี่ยที่ออกมาออกร้านกันเนาะเราก็จะทำให้เงินเนี่ยมาสะพัดในชุมชนไง เนี่ยเจ้านี้เขาขายขนมเขาขายขนมจีนด้วยนี่ เนี่ยเจ้านี้เขาขายขนมจีนด้วยนะขนมจีนแกงเขียวหวานกับลูกชิ้นปลากายเนี่ย หมดแล้วใช่ไหมเพราะตลาดนี้เขาจะวายเร็วบ่ายสองก็วายแล้วนะ คุณผู้ชมต้องมาเร็วอ่ะ บ่ายสามเปิดกี่โมงพี่ แปดโมงค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาถึงบ่ายสามมาเลยตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันอยู่แถวตลิ่งชัน เข้ามาสะอาดสะอ้านน้ำคลองนี่สะอาดแล้วพบบรรยากาศกับชาวบ้านในชุมชนที่มีน้ำจิตน้ำใจแล้วเรามาช่วยตรงเนี้ยเราจะทำให้เงินเนี่ยสะพัดในชุมชนอยู่ในกระเป๋าคนไทย แล้วแม่ค้าที่นี่ใจดี ใจดีมีน้ำใจหมดเลยอ่ะน่ารักหมดทุกคนเลย มาเลย มาเลยค่ะ พิมพ์ จี พี เอส ก็ได้ เมื่อกี้ฉันมาฉันก็พิมพ์ จี พี เอส แล้วก็ที่จอดรถก็มีมีมีที่จอดรถด้วยอันนี้กี่บาท อ๋อ ขอกากกระเทียมเยอะๆหน่อยได้ไหมมีกากหมูไหม เอากากกระเทียมมาหน่อยชอบกินกระเทียม อืม โอ้ยอร่อยมาก ไม่น่าร้านเธอขายดีเพราะอร่อย นางขายดีเพราะนางทำอร่อย เนี่ยอร่อยมากน้ำซุปอะไรเขาอร่อยมาก อ่ามาเลยโอ้ยให้เยอะเลยนางฟ้า ขอบคุณมากนะนางฟ้าทักทายคุณผู้ชมหน่อยสินางฟ้าไลฟ์สดอยู่ อ่า มาแล้วร้านที่ขายแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายขนมจีนมาได้เลย แล้วเขาก็จะมีขายน้ำใบน้ำลูกตาลแล้วก็มีขนมเนี่ยเนี่ยขนมหวานเนี่ยมีกล้วยเชื่อมมีไอ้ ฟักทองแกงบวชเอ้ย ฟักทองสังขยาได้ให้ฉันเธอใช่ไหม <laughs> ฉันบอกขอกระเทียมนางใจดีนางให้มาชามอู้ ให้เยอะเลยอ่ะใจดีมากเลย อืม ใส่ตำลึงด้วยอ่ะ ที่นี่เขาใส่ตำลึงด้วยอ่ะ พี่มีนั่นหรือเปล่า บะหมี่แห้งมีไหม ไม่ใส่ถั่วงอกนะฉันไม่กินถั่วงอกพี่ ใส่หมูสับเยอะๆตับไม่เอา เครื่องในไม่เอาไม่กิน ถั่วงอกไม่เอานะไม่กินถั่วงอก นี่เกี๊ยวเขาค่ะคุณผู้ชม ใส่ตำลึงใส่ตำลึงเยอะๆหน่อยตำลึงอ่ะ เดี๋ยวนี้ตำลึงหากินยากคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวตำลึง เนี่ยเนี่ยเห็นตำลึงไหมคะคุณผู้ชมเจ้าขาตำลึงอ่อนๆ อืม อืม อร่อยมากเลย อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อืม เนี่ยเดี๋ยวตะกล้องไปถ่ายคุณลุงกำลังชงน้ำโซดานะให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศ มาเที่ยวที่นี่จะได้บรรยากาศเอาตังค์ไปจ่ายเขาด้วยลูกรัก อ่ะ บ๊วยโซดา ถ่ายบรรยากาศลุงเขาชงอ่ะ บะหมี่แห้งอะใส่ตำลึงเยอะๆหน่อย อืม อืม บ๊วยโซดานะมีโซดาหรือเปล่า แล้วก็บอกเขาบ๊วยโซดานะ อร่อยใช่ไหมพี่ซื้อกลับบ้าน หอมนะนั่งอยู่ยังหอมเลย <coughs> คุณผู้ชมนี่ ตีเรือกาแฟโบราณเจ้าเก่า เนี่ยน้ำบ๊วยโซดาแก้วเบิ่มเลยเดี๋ยวชิมซิว่ารสชาติเป็นยังไง เห็นมีคนมาซื้อเยอะแยะก็บอกทำอร่อยมากเจ้านี้ โอ้โหฝีมือสุดยอด ขายมาแล้วสี่สิบกว่าปีอ่ะคุณผู้ชม สุดยอดเลยแก้วเบิ่มเลย อันนี้กิน นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้บะหมี่แห้งค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ น่ากิน เขาขายดีมากเจ้านี้ คนนั่งกินเต็มเลยบรรยากาศดีด้วยไงแล้วก็มีโต๊ะให้เขานั่งกินด้วย อืม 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 เขาลวกบะหมี่เก่ง อืม อืม อืมอร่อย อร่อยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ บรรยากาศดี ริมกองเลย น้ำบ๊วยอร่อยมาก เรากินขนุนล้างปากนิดนึง นี่ขนุนค่ะ อืม เนื้อหนาอร่อยมากเลย เนื้อหนาอร่อยมาก สุดยอดเลย มีแต่ของร้านอร่อยหมดเลย สุดยอด ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันคุณผู้ชม มีแต่ของอร่อย แม่ค้าใจดีน่ารักทุกร้านเลย แล้วของไม่แพง ดูน้ำบ๊วยจ้ะเนี่ย ยี่สิบห้าบาทแต่โอ้โหรสชาติอร่อย น้ำบ๊วยค่ะอร่อยมาก นี่แน่เขาถึงขายดีเนี่ยตีเรือกาแฟโบราณเจ้าเก่า รสเข้มข้นอร่อยหอมหวานขายมานานกว่าสี่สิบปีเนี่ย เนี่ยลุงคนนี้เนี่ย <coughs> ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรปลาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วห้าร้อยไม่ขายขายร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวนะคะ หนึ่งร้อยบาทโปรวันตรุษจีนโปรวันตรุษจีนค่ะ ชาไทยนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอนะคะห้าร้อยไม่ขายขายหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบสิบแก้วโปรวันตรุษจีน ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะห้าร้อยไม่ขายขายหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทโปรวันตรุษจีนโปรวันตรุษจีนสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะกดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอเลยนะคะ <coughs> inbox มาก็ได้ค่ะ ส่วนคุณแม่นะคะช่วงโปรโปรวันตรุษจีนเนี่ย ก็จะทำ กล่องรวยฉ่ำ กล่องรวยฉ่ำขึ้นมาขายนะคะกล่องหนึ่งห้าร้อยบาททุกทุกกล่องเนี่ยจะมีซองแต๊ะเอียให้แบบนี้นะคะมีเงินทุกซองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งแล้วแต่ดวงใครดวงมันไปลุ้นเอานะคะกล่องรวยฉ่ำห้าร้อยบาทจากคุณผู้ชมเจ้าค่ะแต๊ะเอียให้คุณผู้ชมมีเงินแสนเงินหมื่นเงินพันแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะห้าร้อยบาท inbox มาก็ได้โทรมาก็ได้ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาก็ได้ค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ